สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พ้อกันกับนัดอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ช่อง NutchaChannel อีกคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้นัดก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเบิ่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของชาวบ้านแถวๆบ้านนัดนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง คลิปนี้นัดก็สิพามาเบิ่งกันเนาะค่ะเพื่อนๆ ในช่วงนี้นะคะ บรรยากาศแถวๆบ้านก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งแรง น้ำที่มันมีตามห้วยตามร่องตามสาของแถวๆบ้านเราเนาะค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้ว ผู้เฒ่าผู้โอในช่วงนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็จะออกไปหาปลาไปหาส้อนปลากันเนาะค่ะ อยู่หม้องนี้นะคะก็จะเป็นสาปลานายายของนัดเองเนาะค่ะ ได้โอกาสเนาะ ยายเพิ่นก็จะชวนหมู่ของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ยายๆอยู่นำบ้านเนาะ 3-4 คนมาส้อนปลานำกัน เอาเหอะเอาหยังขึ้นเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้เกิดอันตรายในการลงหาปลาในสานี้ได้เนาะค่ะ เพราะว่าตอนที่เราบ่ทันได้หาเนาะ มันก็จะมีแต่เหอะไม้ไผ่เนาะค่ะ ที่ตัดลงในช่วงหน้าฝน เพื่อว่าให้เป็นที่ซ่อนโตของปลาเนาะ นี่ยายเพิ่นก็ได้ปลาตัวบักใหญ่เลยค่ะ ปลาดุกน่าจะมีแต่ปลาดุกนี่แหละ สาตัวนี้เนาะค่ะ ปลาดุกหลาย ขี้ตมก็หลาย มันก็ส้นอยู่หลายหลาย เห็นเพิ่น ยายเพิ่นงมขึ้นมาได้เนาะ ก็มีแต่ปลาดุกเลยจ้ะ อากาศร้อนร้อนแบบนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาหาส้อนเนาะค่ะ พอได้เล่นน้ำเพิ่นว่า เบิ่งสภาพแต่ละคนเนาะจ้ะ กว่าจะได้ปลามาตัวหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะลุยขนาดค่ะ ขี้ตมน้ำแหน่ ขี้ตมแหน่เนาะค่ะ ลุยโคลน กวดกันอยู่ว่าซั้นค่ะ กว่าจะได้ปลามาตัวหนึ่ง ลางคนก็นั่งเกียกไปเลยค่ะ นี่ยายก็นั่งเกียกไปเลยพู้นนะ เมื่อยก็เซามีแรงติน้อจ้ะ พอมีแรงใหม่ก็หาใหม่ ขวดขี้ตมใหม่อีกคือเก่าเนาะจ้ะ
เอ๊ะเย่เย่เย่โอ้ยผัวกูว่าให้มาหากุ้งไปปง มาเถอะเว้ย
ยายก็เป็นคนหาปลานะคะ หลานน้อยน้องไอรินนะคะ ก็เป็นคนเชียร์อยู่ข้างขอบสระเนาะ เชียร์ให้ยายเพิ่นโยนปลามาให้เก็บเนาะค่ะ
ได้
ม่วนกุ๊บค่ะ
ลองฟังงองผมยังหนาแม่มึงบ่ ลงมาหาแม่มึงบ่ งุ่มป่าเลย โอ้ยมาไงลูกมาไงตัวคนไง
กว่าจะได้ปลามาแต่ละตัวเนาะค่ะ ผู้เฒ่าก็ล้มลุกคลุกคลานเกียขี้ตมไปเลยเนาะค่ะ กว่าจะได้ปลามาตัวหนึ่งนี่ลำบากแรงเนาะค่ะ เห็นแล้วเนาะก็เทิงสิโตนเทิงแบบว่าเทิงม่วนเนาะค่ะ เห็นเพิ่นม่วนหมู่เนาะ หาปูหาปลาเอาหมู่ไปหลายหลายก็พอม่วนอยู่เดะเนาะค่ะ ยายก็สิมีความสุขหั้นล่ะ ได้เล่นน้ำได้หาอยู่หากินแบบชาวบ้านเราเนาะค่ะเพื่อนเพื่อน ก็คิดเห็นสมัยแต่กี้เนาะค่ะ หายากแล้วภาพแบบนี้เนาะค่ะ ที่จะเห็นแบบผู้เฒ่าเพิ่นมาหาปูหาปลาเนาะ ซุมื้อนี้ก็มีพู้นแหล้ว ปลาเราก็อยู่ในตลาดพู้นเนาะค่ะเพื่อนเพื่อน หาง่ายคือหยังหนิ สิให้มาสอนปูสอนปลาแนวนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เนาะ มาลุยขี้ตมคันบ่คิดมันอีหลีบ่ได้กินเด้อค่ะปลาแนวนี้นะ ก็พอได้ยิ้มได้หัวนำเพิ่นนี่ล่ะค่ะเพื่อนเพื่อน อันนี้นั่นก็จริงจริงน่ะลงมาเอามาเฆี่ยนงัวมากินน้ำเนาะค่ะ แต่ว่ามาพ้อยายเพิ่นกำลัง สอนปลาอยู่ก็เลยมาทำคอนเทนต์ซะซั้นดอกนะ พอให้ได้คอนเทนต์เนาะ วิธีการหาอยู่หากิน Lifestyles การใช้ชีวิตของชาวบ้านบ้านเราเนาะค่ะ ผู้เฒ่าบ้านเราเนาะค่ะ เพิ่นหาอยู่หากินแนวใดเนาะ นัทก็เลยเอาคลิปนี้นะคะเพื่อนๆมาให้เบิ่งกันเพื่อคนอยู่ไกลบ้านนะคะเพื่อนๆทั้งหลายแหล่ที่อยู่ไกลบ้านทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะ อาจจะคิดฮอดยายอยู่แถวบ้าน ผู้เฒ่าอยู่แถวบ้านเนาะ ว่าใช้ชีวิตกันจั่งใด เผื่อเห็นภาพนี้แล้วอยากจะกลับบ้านกลับช่องมาเยี่ยมเพิ่นซะซั้นดอกเนาะ ก็เลยเอามาฝากกันเนาะค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ นัทก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของนัทนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหลายๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัทนะคะ กับช่องนัชชาน้อยๆนี่ล่ะของนัทเองนี่ให้มันไปได้ไกลๆยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่อีกเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
มีหลวยเอ้ย ไปตั้งแต่
ว่ามันนุ่งขิงแล้วนุ่งขี้กลม
ไปสินโนเอาบุญให้จังได
ไอ้ว่าขี้กลมอยู่ละผาก
อืม